สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม เอาสูตรแต้มรวมสองตัวบนมาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับสูตรแต้มรวมสองตัวบน สูตรนี้นะครับที่เราลงไว้นะครับงวดที่แล้ว คำนวณไว้นะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ผลรางวัลที่ออก ห้า แปดนะครับสาม สองตัวห้า ห้า แปดนะครับสองตัวบน ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับผลของแต้มรวมคือเลขสาม แต่ที่เราลงคือลงเทียบชนนะครับสองสูตรเทียบชนชนที่หก เจ็ด แปด ผลปรากฏว่า คู่สูตรที่เอามาเทียบชนนะผิดนะครับ ตัวเทียบชนก็เลยผิด <coughs> แต่ในสูตรนี้ยังเดินนะครับก็ ยังเข้ามาที่แต้มสาม แต่เดี๋ยวเรามีสูตรใหม่มา ลงเทียบให้ดูนะครับหรือว่าท่านใดจะตามสูตรนี้ก็ ยึดสูตรนี้เป็นหลักก็ลองดูนะครับ เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรใหม่ สูตรนี้ทั้งหมดก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเข้ามาสิบงวดแล้วก็มาผิดนะครับ แล้วก็มาเข้ามาอีกหนึ่ง สอง สามกับงวดที่ผ่านมา งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเรามาตามลุ้นกัน เราดูของงวดนี้เลยนะครับ แปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง ก็เป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก หกเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสูตรนี้หกตัวนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ตัวไหนจะมานะครับจะเดินต่อหรือไม่ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรนี้ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะมี หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยบน แล้วก็บวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับสำหรับสูตรนี้ เดี๋ยวเรามาดูสูตรใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้เพิ่งเข้ามานะครับก็เข้ามาหนึ่ง สอง สามงวดที่สามนี้ผิดนะครับ งวดที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทั้งหมดเก้างวดนะครับผิดหนึ่งงวดเข้ามาแปดงวด งวดแรกนะครับ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกศูนย์เป็นเก้าได้เลขเก้านะครับเพิ่มไปนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง สูตรนี้สี่ตัวนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออกเจ็ดสี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับผลของแต้มรวมก็คือเลขหนึ่ง งวดถัดมานะครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดบวกเก้าอีกเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก หกเพิ่มไปนะครับสี่ตัวหก เจ็ด แปด เก้า ผลรางวัลที่ออกนะครับออกสอง เจ็ดนะครับงวดนี้ออกสอง สอง เจ็ด สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับสอง เจ็ด สองบวกเจ็ดเป็นเก้านะครับผลของแต้มรวมก็คือเลขเก้า งวดต่อมานะครับสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ งวดนี้ผิดนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือศูนย์ สาม งวดนี้ผิด เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ ศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปด ได้เลขแปดเพิ่มไปนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ตัว ผลรางวัลที่ออกนะครับ วันนี้ออกสาม แปด เก้าสามแปดนะครับสามตัวออกเก้าสามแปด สองตัวนะครับคือสามแปด สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับ ผลของแต้มรวมก็คือเลขหนึ่ง งวดต่อมานะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบบวกแปดอีกเป็นสิบแปดบวกศูนย์ก็เป็นสิบแปดได้เลขแปดนะครับ แปดก็เพิ่มไปนะครับหนึ่งเป็นเก้า เก้าเพิ่มหนึ่งเป็นสิบ สิบเพิ่มหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เอาตัวท้ายนะครับก็จะเป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออก สี่สี่หกนะครับสองตัวคือสี่หก สองตัวบนนะครับ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับผลของแต้มรวมก็คือเลขศูนย์ งวดถัดมานะครับสี่บวกสี่เป็นแปดบวกศูนย์อีกเป็นแปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปนะครับสอง สาม สี่ ห้า ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออกศูนย์ เก้า ห้า เก้าบวกห้านะครับเป็นสิบสี่ผลของแต้มรวมก็คือเลขสี่ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองได้เลขสอง เพิ่มไปเป็นสาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้านะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับออกห้า หก เจ็ด สองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งคือหก เจ็ดนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม ผลของแต้มรวมก็คือเลขสาม งวดต่อมาครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกแปดเป็นสิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เพิ่มไปเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ตัว ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดนี้ออกหก เจ็ดเหมือนเดิมนะครับเก้า หก เจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม ผลของแต้มรวมก็คือเลขสาม งวดต่อมาครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสองได้เลขสอง เพิ่มไปนะครับสองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เพิ่มอีกเป็นห้า สอง สาม สี่ ห้านะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับออก สอง ห้า แปด สองตัว ท้ายรางวัลที่หนึ่งคือห้า แปดนะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม ผลของแต้มรวมก็คือเลขสาม ทีนี้เรามาดูของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับคำนวณจากหนึ่งกรกฎาคมนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ห้าบวกศูนย์นะครับบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เป็นสิบแปด ได้เลขแปดนะครับ แปดเพิ่มไปนะครับเป็นเก้า เก้าเพิ่มไปเป็นสิบก็คือศูนย์ ศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งนะครับเป็นหนึ่ง ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรนี้ อันนี้หาผลของงวดวันที่ สิบหกนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ งวดที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับ ก็จะเป็นหลักสิบบนนะครับ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สอง แล้วก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง ถ้าเราเอาสองสูตรมาเทียบกันนะครับ ก็จะชนกันที่สี่ตัวท้ายนี่นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ หรือใครจะตามสูตรนี้ก็เพิ่มไปอีกสองตัวก็จะเป็นหกกับเจ็ดนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แต่ถ้าเราเอาเทียบชนสองสูตรก็จะชนกันที่สี่ตัวนะครับก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง จะเดินต่อหรือไม่นะครับถ้ามาในสี่ตัวนี้สองตัวก็จะ เข้ามาก็จะเข้าในตัวชนนะครับ หรือว่าถ้ามาเข้าสองตัวหน้านี้ก็สูตรนี้ก็จะหลุด ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า จะ เลือกเอาตัวไหนนะครับถ้าเอาตามชนก็ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตร แต้มรวมนะครับสูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับสองตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะว่าจะสรุปสองตัวล่างให้นะครับประมาณสักเที่ยง เดี๋ยวเรามาพบกันแบบไลฟ์สดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ